ทุกคนถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวงาน 10 ชาติพันธุ์แม่สายจังหวัดเชียงรายเรามาทำอะไรบ้างนะครับลำดับแรกคือมาหาของกินครับผมเป็นอาหารชนเผ่าครับอาหารชนเผ่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหลืองนะไม่รู้เคยกินกันไหมข้าวเหลืองนะครับผมข้าวหนุกงาครับผมแล้วก็ถ้าเราเดินเข้าไปแต่ละหมู่บ้านชาติพันธุ์ก็จะมีอาหารให้เราแบบว่าซื้อหากลับบ้านเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารชาติพันธุ์นะครับที่สำคัญก็คือดูการแสดงของแต่ละชาติพันธุ์นะครับแต่ละหมู่บ้านที่เราเข้าไปเยี่ยมชมก็จะมีการแสดงตัวอย่างเช่นหมู่บ้านชาวไทยเขินก็จะมีการแสดงไทยเขินนะครับหมู่บ้านชาติพันธุ์ดาราอังก็จะมีการแสดงของชาติพันธุ์ดาราอังนะครับจีนยูนานนะครับโหหลายๆชาติพันธุ์เลยทุกคนคาชินพม่ารวมถึงการแสดงเวทีใหญ่ครับโหเดินเข้ามาข้างในต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับบรรยากาศนี่เราเย็นสบายเดินได้ชิลๆนะฮะแนะนำให้มาช่วงเวลาเย็นดีกว่าผมว่านี่ผมก็เดินเที่ยวกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับผมช้อปปิ้งซื้อหาสินค้ามีบริเวณโอท็อปด้วยนะครับแล้วก็มีศูนย์อาหารแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ในเชิงศิลปะ สังคมศึกษานะครับผมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับ